สวัสดีครับ ด่วนสรุปสรุปด่วนๆนะครับกับ แฮชแท็ก AliceSaySorryPP ครับ ก่อนไปรับชมรับฟังกันเนี่ย ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับ เรื่องราวก็คือรายการ The Driver นะครับ เป็นรายการทางช่อง YouTube เนี่ยแหละครับ คอนเซปต์ของรายการเนี่ยคือการเชิญศิลปิน หรือว่าดารานะครับมานั่งอยู่ในรถนะครับ ระหว่างขับรถเนี่ยเขาก็จะสัมภาษณ์ศิลปินหรือว่าดาราคนนั้นเนี่ยไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ล่าสุดนะครับเขาก็ได้เชิญน้อง ppkritt นะครับนักแสดงนำจากเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนั่นเองนะครับมาออกรายการนะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยน้องพีพีเขาก็มี MV เป็นของตัวเองด้วยนะครับ แล้วมีความเป๊ะปังอลังการมากเวอร์ พิธีกรเนี่ยก็เลยถามว่าเฮ้ยชุดมีความเป๊ะปังอลังการมาก อยากรู้ว่าสไตลิสต์เนี่ยคือใครนะครับ ซึ่งน้องพีพีเนี่ยก็บอกว่าคุณหนุ่มทอนเป็นคนทำสไตลิสต์ครับ หลังจากที่รายการ The Driver อี พี ของน้องพีพีเนี่ยได้ on air ไปนะครับ ก็มี Account ไอ จี Account หนึ่งนะครับ ได้ลง ไอ จี Story ว่าตนเองเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมน้องพีพีถึงได้รับข้อมูลมาแบบนั้นนะครับ เพราะตามข้อมูลที่เขาได้รับมาเนี่ยชุดสีม่วงไม่ได้มีสไตลิสต์เป็นคุณหนุ่มทอนนะครับ แต่ว่าเป็นสไตลิสต์อีกท่านหนึ่งนั่นเองนะครับ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่แฟร์นะครับที่สไตลิสต์กับดีไซเนอร์เนี่ยไม่ได้รับเครดิตในตรงนี้นะครับ พร้อมกับแท็กน้องพีพีนะครับแล้วก็ค่าย nadao bangkok นะครับให้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับคุณพลอยหอวังนะครับหนึ่งในพิธีกรของรายการ The Driver เนี่ยก็ได้มีการติดต่อหลังไมค์ไปทางข้อความนะครับอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่ถ่ายทำอะครับเขาได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับ MV ทั้ง สอง ตัวเลย ทั้งเพลงห่มผ้าแล้วก็เพลง It's okay not to be alright ด้วยนะครับและช่วงที่น้องพีพีบอกว่าสไตลิสต์คือคุณหนุ่มทอนนะครับเป็นช่วงที่เขาถามถึงเกี่ยวกับ MV It's okay not to be alright นั่นเองนะครับแต่ทีนี้ครับเวลาตัดต่อครับทางทีมงานจะตัดต่อออกมาและทำให้เกิดความเข้าใจผิดนั่นเองนะครับคุณพลอยเนี่ยก็เลยขอรับผิดตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วคุณพลอยก็บอกว่าเข้าใจมากๆเลยเพราะจริงๆแล้วคุณพลอยนะครับเขาก็ทำแบรนด์ของเขาด้วยนะครับก็เข้าใจมากว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่ดีไซเนอร์หรือว่าใครเนี่ยทำอะไรนะครับอยากจะให้ผลงานเนี่ยออกมาได้ดีนะครับแต่พอสุดท้ายแล้วไม่ได้รับเครดิตก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์เหมือนกันนะครับทีนี้คุณพลอยก็เลยขอข้อมูลไปนะครับแล้วก็จะเอาไป remark นะครับใส่ในแคปชั่นให้ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยครับเมื่อเรื่องทั้งหมดกระจ่างแล้วนะครับทางแฟนคลับของน้องพีพีเนี่ยเขาก็เลยสร้าง แฮชแท็ก AliceSaySorryPP ขึ้นมานะครับเพื่อให้เจ้าของ ไอ จี นะครับได้ออกมาขอโทษน้องพีพีสักหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างก็ได้นะครับล่าสุดนะครับเจ้าของ ไอ จี เนี่ยเขาก็ได้ลง ไอ จี Story นะครับแล้วก็เขียนอธิบายเหตุผลต่างๆนะครับแล้วก็แท็กน้องพีพีไปด้วยแล้วครับและทาง nadao bangkok นะครับก็ได้ออกมาทวีตแล้วนะครับว่าในส่วนเรื่อง hashtag AliceSaySorryPP ทางนาดาวรับทราบเรื่องและได้พูดคุยกับเจ้าของโพสต์แล้วนะคะโดยทางเจ้าของโพสต์ได้อธิบายขอโทษทางตัวศิลปินและนาดาวแล้วขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าสรุปด่วนๆด่วนสรุปจริงๆนะครับทุกคนคลิปนี้ต้องลากันไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ารับรองว่าจะมีเรื่องราวด่วนสรุปมาฝากกันอีกแน่นอนครับก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย